เสียงระฆังแห่งธรรมดังก้องกังวานขึ้นณสถานที่แห่งนี้ สถานที่ที่พระเดชพระคุณหลวงปู่ พระมงคลเทพมุนี สด จนฺทสโร ท่านได้ประกาศธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ท่านได้ค้นพบเป็นครั้งแรก ณสถานที่แห่งนี้ วัดบางปลา หลังจากที่พระเดชพระคุณหลวงปู่ค้นพบวิชชาธรรมกายท่านได้พิจารณาว่าการบรรลุธรรมที่ท่านแลกมาด้วยชีวิตนั้นเป็นของยาก จึงปรารถนาให้ธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแผ่ขยายออกไปให้ชนทั้งหลายได้มาศึกษาวิธีการเข้าถึงพระธรรมกายเพื่อประโยชน์แก่มวลมนุษยชาติ ภาพที่ปรากฏในกลางกายของพระเดชพระคุณหลวงปู่ บอกย้ำถึงสถานที่และบุคคลผู้มีบุญญาบารมีที่จะสามารถบรรลุธรรมตามพระเดชพระคุณหลวงปู่และร่วมเป็นพยานในการตรัสรู้ธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ ภาพที่ปรากฏในกลางนั้นคือภาพวัดบางปลา ณดินแดนแห่งนี้พระเดชพระคุณหลวงปู่ท่านได้เริ่มต้นการเผยแผ่วิชชาธรรมกายเป็นครั้งแรกท่านสั่งสอนธรรมอยู่ที่นี่นานถึงสี่เดือนจนมีพระภิกษุจำนวนสามรูปและคฤหัสถ์จำนวนสี่คนสามารถเข้าถึงพระธรรมกายได้เป็นพยานในการค้นพบวิชชาธรรมกายของพระเดชพระคุณหลวงปู่ การเผยแผ่ธรรมของพระเดชพระคุณหลวงปู่จนมีผู้เข้าถึงธรรมตามคำสอนของท่านได้นั้นคือการทำหน้าที่เป็นทนายแก้ต่างให้แก่พระพุทธศาสนาเป็นการยืนยันถึงการมีอยู่ของวิชชาธรรมกาย วิชาที่พระพุทธองค์ได้ทรงตรัสรู้เป็นข้อพิสูจน์ว่าธรรมะของพระพุทธเจ้านั้นมีจริง เมื่อปฏิบัติตามคำสอนแล้วสามารถเข้าถึงได้จริง วิชาธรรมกายที่พระเดชพระคุณหลวงปู่ท่านได้เผยแผ่จากวันนั้นส่งต่อมาถึงวันนี้ วันที่พวกเราลูกหลานของพระเดชพระคุณหลวงปู่ทุกคนได้มารวมตัวกันเพื่อระลึกถึงความสำคัญของการเผยแผ่วิชาธรรมกาย เพราะหากว่าวันนั้นพระเดชพระคุณหลวงปู่ท่านหวงแหนธรรมของพระพุทธองค์ที่ท่านได้ค้นพบไว้แต่เพียงผู้เดียว วิชาธรรมกายก็คงจะไม่ได้ตกทอดจากรุ่นสู่รุ่นมาจนถึงพวกเราทุกคนในวันนี้ ความเมตตาของท่านที่ปรารถนาจะให้ทุกคนได้เข้าถึงพระธรรมกาย และความกรุณาของท่านที่ปรารถนาจะให้ทุกคนหลุดพ้นจากห้วงทุกข์ในวัฏฏะสงสาร นับเป็นพระคุณอันยิ่งใหญ่ เป็นดังร่มธรรมที่แผ่ขยายร่มเงาให้ความร่มเย็นแก่ลูกหลานทุกคน อนุสรณ์สถานบางปลาคือสถานที่ที่เป็นเครื่องระลึกนึกถึงมหากรุณาและญาณทัศนะอันบริสุทธิ์แม่นยำของพระเดชพระคุณหลวงปู่ อีกทั้งยังได้ร่วมอนุโมทนากับผู้มีบุญที่ได้บรรลุธรรมตามท่านในครั้งนั้น สถานที่แห่งนี้จึงเป็นที่ของเรา ที่ที่เราจะได้มีโอกาสในการปฏิบัติธรรมเพื่อให้เข้าถึงพระธรรมกาย ตามรอยของพระเดชพระคุณหลวงปู่ ให้สมกับที่พวกเราทั้งหลายได้ชื่อว่าเป็นลูกหลานของท่าน ลูกหลานของพระเดชพระคุณหลวงปู่ พระผู้ปราบมาร
หยุดนั่นเองเป็นตัวสำเร็จ ทั้งโลกและทั้งธรรมสำเร็จหมด โลกที่จะได้รับความสุขก็ใจต้องหยุดตามส่วนของโลก ธรรมที่จะได้รับความสุขก็ต้องหยุด ตามส่วนของธรรม ท่านได้แนะนำไว้ตามวาระพระบาลีว่า นัตถิสันติปรังสุขขัง สุขอื่นนอกจากหยุดจากนิ่งไม่มี